안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาชวนทุกคนพูดถึงสาวๆวง IVE กันนั่นเอง เพราะว่าที่ตอนนี้เนี่ย IVE ก็ได้ปล่อยเพลงออกมาเพลงแรกแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นไตเติลในการคัมแบ็กครั้งนี้ด้วยไตเติลแรกนั่นก็คือ Either Way นั่นเองนะครับเพลงช้าจาก IVE ที่ความหมายดี เพลงเพราะมากๆ ต้องขอบอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยเราชอบจริงๆนะครับ กระแสเพลงก็มาดีมากเลย ในเรื่องของชาร์ตเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ทั้งที่เป็นเพลงช้า และช่วงนี้เนี่ยก็คนปล่อยเพลงกันมาเป็นจำนวนมากเลย IVE ก็สามารถทำได้ดีเช่นเคย แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะคว้า Perfect All Kill มาได้ในตอนนี้นะครับ และความเป็น Perfect All Kill นี่แหละที่ทำให้แฟนคลับของ IVE บางส่วนนะครับ รู้สึกเป็นกังวลว่าถ้าหากคัมแบ็กครั้งนี้ IVE นั้นไม่สามารถที่จะคว้า Perfect All Kill มาได้ โดย 3 เพลงไตเติลหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนก็ตาม ถ้า 1 ใน 3 นี้เนี่ยคว้า Perfect All Kill มาไม่ได้ จะโดนเหล่าแอนตี้หรือว่าคนที่แบบว่าคอยจับตามองการคัมแบ็กของ IVE ในทุกๆผลงานเนี่ยจะมาหาว่า IVE เนี่ยไปต่อไม่ได้แล้วหรือเปล่า แป๊กไหม กระแสเนี่ย drop ลงไปกว่าเดิมหรือเปล่าจะกลายเป็นวงขาลงเลยไหมทั้งๆที่เพิ่งคัมแบ็กมาได้ไม่กี่ครั้งเอง การมาครั้งนี้ของ IVE นะครับเขาจะมาใน 3 คำจะมาใน 3 ไตเติลหลักด้วยกัน ซึ่งไตเติลหลักเพลงแรกเนี่ยก็ปล่อยออกมาแล้วคือ Either Way นั่นเอง แต่ว่าการโปรโมทในเพลงนี้เนี่ยค่อนข้างแปลกๆเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ขึ้นรายการเพลงในช่วงนี้ ไม่มีคลิปซ้อมเต้น หรือว่าไม่มีคลิปแบบว่านั่งร้องที่ทางค่ายเนี่ยสามารถถ่ายทำเองแล้วก็ปล่อยลงในช่อง YouTube ยังไงก็ได้ ถ้าหากว่าไม่ได้ขึ้นรายการจริงๆ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะติดในเรื่องของเทศกาลชูซอกหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีใดๆออกมานะครับ แต่ชาร์ตยังสามารถที่จะขยับขึ้นไปได้ด้วยความปังของ IVE เอง แล้วก็ความดีของเพลงนะครับ แต่นั่นแหละแฟนๆ ก็ต่างบอกว่าถ้าหากมีแรงโปรโมทเนี่ยเพิ่มขึ้นมาช่วยขึ้นมาเนี่ยคนอาจจะหันมาสนใจ Either Way มากกว่าเดิมก็ได้ จากที่ได้รับความสนใจตั้งแต่ปล่อยเพลงมาในช่วงแรกแล้ว IVE เนี่ยก็กลายเป็นวงที่คนพร้อมจะเปิดใจฟังเพลง ชื่นชอบแล้วก็ติดกระแสติดลมบนไปแล้ว น่าจะต่อยอดได้ไม่ยากเพียงแค่การโปรโมทของค่ายนั้นมันงงนะครับทำให้การคัมแบ็กครั้งนี้ในไตเติลหลักเพลงแรกที่ปล่อยออกมาเนี่ยอาจจะมีสะดุดไปบ้าง และในตอนนี้เองนะครับทางค่ายเนี่ยก็ปล่อยตัว trailer ของ Off the Record มาแล้วนะครับซึ่งก็เป็นไตเติลหลักเพลงที่ 2 นั่นเอง หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะจะเป็นเพลงช้าต่อจาก Either Way หรือเปล่านะครับแต่นี่เป็นเพียงแค่ trailer เท่านั้นยังไม่มีอะไรชัดเจนแน่นอนต้องมารอดูกันนะครับว่าเพลงที่ 2 ที่เป็นไตเติลอีกไตเติลหนึ่งของ IVE เนี่ยจะเป็นยังไง และกระแสชาร์ตต่างๆเนี่ยจะปังกว่า Either Way ไหมเพลงนี้จะคว้า Perfect All Kill มาได้หรือเปล่านะครับทุกคนคิดว่า IVE นั้นกับการ comeback ครั้งนี้ถ้าหากว่า 1 ใน 3 เพลงไตเติลเนี่ยไม่สามารถคว้า Perfect All Kill มาได้ จะเป็นยังไงบ้างจะโดนเจิมหรือเปล่า หรือใครที่มั่นใจว่าอย่างน้อย 1 ใน 3 นี้ของ IVE เนี่ยจะต้อง Perfect All Kill แน่นอนมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ แต่ยังไงเราเชื่อว่า 1 ใน 3 นี้จะต้องมี Perfect All Kill แน่ๆ เพราะ IVE เนี่ยเข้ามาพร้อมกับความปังอยู่แล้วนะครับ รอดูเพลงกันได้เลยยังเหลือไตเติลหลักอีกตั้ง 2 เพลง เชื่อเลยนะครับว่าดีแน่นอนเพราะ Either Way เนี่ยก็ดีมากๆแล้ว คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง